บันสอนภาษา AUA ไม่มีพื้นฐานภาษามาก่อนเลย เรียนได้ไหม เรียนได้ค่ะ เพราะว่ามาที่นี่เราจะต้องสอบวัดระดับก่อน จะสอบแบบออนไลน์ที่บ้าน หรือว่ามาสอบที่ AUA เลยก็ได้ มิกิเลือกมาสอบที่นี่เพราะว่าจะได้รู้ผลทันที แล้วก็ดูคอร์สที่จะเรียนได้เลย ตรงเนี้ยก็จะได้เพื่อนในห้องที่มีพื้นฐานความรู้ภาษาอังกฤษที่ใกล้เคียงกัน มิกิลงเรียนคอร์ส Communication จะมี 6 ระดับตามนี้ ระยะการเรียนของแต่ละระดับก็จะแตกต่างกันไปบ้าง ใน 1 สัปดาห์จะเรียน 2 วัน มิกิได้ระดับ B1 คือฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องประมาณนึงนะ แต่ว่าพอต้องพูดก็จะแทบนึกอะไรไม่ออกเลย แปลกไหมแต่ก็น่าจะมีเพื่อนๆหลายคนที่เป็นเหมือนกันใช่ไหมทีเนี้ยภาษาอังกฤษถ้าเราพูดแล้วก็ฟังได้อะมันทำให้มีโอกาสในเรื่องงานมากขึ้น เข้าถึงความรู้หรือว่าอัปเดตเรื่องต่างๆทั่วโลกได้เร็ว ไปเที่ยวต่างประเทศได้สนุกขึ้น แต่ถ้าจะให้เรียนด้วยตัวเองมันก็ยากเนาะ เวลาที่ไม่เข้าใจก็ไม่มีใครให้ถามหรือว่าแก้ข้อผิดให้ มิกิเลยคิดว่าเลือกมาเรียนที่สถาบันสอนภาษาอังกฤษ AUA แบบจริงจังไปเลยดีกว่า พอมาเรียนในคลาสก็สนุกมากๆ กล้าพูดภาษาอังกฤษต่อหน้าคนอื่นได้ดีขึ้น นี่เรียนแค่เดือนกว่าๆเองนะ ก็รู้สึกว่าภาษาอังกฤษของมิกิอะพัฒนาขึ้นเยอะเลยล่ะ